จอมมารใกล้ตายตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ศิษย์พี่ศิษย์พี่ท่านกำลังเข้าใจอะไรผิดแล้วนะขอรับข้าขอสาบานเลยตัวข้านั้นไม่เคยทำอะไรให้ท่านอาจารย์อับอายเลยแม้แต่ครั้งเดียวข้าไม่เคยนินทาท่านอาจารย์เลยนะขอรับ ในตอนที่ศิษย์พี่ขอให้ข้าช่วยตรวจสอบเรื่องคดีลักพาตัวของคนสกุลฉีในตอนนั้นข้าก็ได้ตรวจสอบมันอย่างละเอียดมีใครบางคนที่ลักพาตัวคนสกุลฉีโดยใช้ชื่อหุบเขาพยัคฆ์ของข้า ข้าถูกใส่ร้ายนะขอรับ ข้าไม่ได้ถามหาเรื่องศิษย์น้องเล็กจากเจ้าเลยแม้แต่นิดเดียว เหตุใดกันเจ้าถึงต้องแสดงความคิดเห็นออกมาแบบนั้นด้วย นี่เจ้ากำลังกลัวอะไรหรือว่าเจ้ากำลังจะปิดบังอะไรข้าอยู่หรือเปล่า โอ้โอ้ ศิษย์พี่ ตัวข้าคงจะมีชื่อเสียงที่ไม่บริสุทธิ์อีกต่อไปแล้วละแม้ว่าข้าจะล้างตัวในแม่น้ำเยงซีก็ตามถึงยังไงซะก็ไม่มีใครมองข้าในแง่ดีอีกแล้ว ตัวข้านั้นไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรมากมายและพวกท่านก็รู้ดีข้าก็ไม่ใช่เป็นคนที่ฉลาดมากนักข้าไม่มีทางคิดแผนทำอะไรแบบนั้นหรอกขอรับ พอได้แล้วข้ารู้ว่าเจ้าไม่ได้อยู่เบื้องหลังในการลักพาตัวคนสกุลฉี เจ้าน่ะไม่กล้าที่จะทำแบบนั้นหรอก ข้าเองก็รู้ว่าศิษย์พี่นั้นเป็นพี่ชายที่ดีกับข้ามาโดยตลอดท่านอาจารย์ไม่ได้พูดอะไรกับศิษย์พี่เลยอย่างนั้นหรอ ท่านอาจารย์ไม่ได้คิดเรื่องเจ้าหรอกเจ้าน่ะมองตัวเองสูงเกินไปศิษย์น้อง ตอนนี้กลับมาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าในเมื่อเจ้าก็ได้เห็นกล่องแล้วเจ้ารู้หรือเปล่าว่าศิษย์น้องเจ็ดอยู่ที่ไหนกัน ศิษย์พี่ช่างเป็นคนที่มีอารมณ์ขันซะจริงๆแล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงกันล่ะว่าตอนนี้ศิษย์พี่เจ็ดเขาอยู่ที่ไหน ศิษย์น้องแปดเดิมทีเจ้าไม่ใช่คนเจ้าเล่ห์แบบนี้นี่นา ตอนนี้เจ้าคิดจะเป็นศัตรูกับข้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ <laughs> ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม หืมศิษย์น้องเจ็ด สู่หงก้องไหนเจ้าบอกว่าเจ้าไม่รู้ยังไงล่ะ คารวะศิษย์พี่สี่ ถึงแม้ว่าไอ้เจ้าซูอือยานี่มันจะเป็นศิษย์น้องของข้าแต่ถึงแบบนั้นท่าทางสงบเสงี่ยมของเขามันทำให้ข้าดูอึดอัดซะจริงๆและไอ้เจ้าซูอือยาก็ไม่ได้สนิทชิดเชื้ออะไรกับศิษย์พี่อย่างข้าเลยแม้แต่นิดเดียว ตัวข้านั้นชอบที่จะอยู่กับจูหงก้งมากกว่า ศิษย์น้องเจ็ดเจ้าไม่มีความสามารถอื่นที่ดีไปกว่าการแอบฟังแล้วอย่างนั้นเหรอ ศิษย์พี่ศิษย์พี่ก็พูดล้อเล่นกับข้าอีกแล้วนะ ข้าน่ะก็อยู่ในหุบเขาพยัคฆ์มาสักพักหนึ่งแล้วเป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอกเหรอที่ผู้เป็นศิษย์พี่จะมาเยี่ยมเยียมผู้เป็นศิษย์น้องน่ะ ข้าก็ไม่ได้คาดหวังมาก่อนเลยว่าศิษย์พี่ซีจะคิดเช่นเดียวกันกับข้า ข้ารู้สึกมีความสุขมากจริงๆเจ้าคงจะได้ยินบทสนทนาทั้งหมดแล้วเลิกเดินไปรอบๆซะ ข้าอยากจะยืมพัดขนนกยูงของเจ้าสักครู่หนึ่ง นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นกล่องที่ดูประหลาดเช่นนี้ แต่ถึงแบบนั้นมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรมากมายนักเพราะเดิมทีแล้วอาจารย์ของข้าก็มีสมบัติมากมายอยู่ก่อนหน้านี้แล้วด้วย ข้าจะให้ท่านยืมพัดนกยูงของข้าก็ได้ แต่มีอะไรบางอย่างที่ข้าอยากจะพูดกับท่านโดยตรงศิษย์พี่ซี ไม่จำเป็นจะต้องทำแบบนั้นข้ารู้จักพวกเจ้าทั้งสองคนดีไม่ต้องพูดมากรีบเอาอาวุธของเจ้าออกมาได้แล้วเอาพัดนกยูงของเจ้านั่นใส่เข้าไปในช่องว่างนั่นในกล่องนั้นซะ ข้าไม่อยากที่จะฟังคำพูดของไอ้เจ้าศิษย์น้องตัวข้าไม่อยากตกเป็นเหยื่อคำพูดล่อลวงของศิษย์น้องผู้นี้ ศิษย์พี่ซีท่านน่ะระวังตัวมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะเมื่อเทียบกับสมัยก่อนที่พวกเราได้พบกันครั้งสุดท้าย โอ้ อาวุธรับสวงสวรรค์นี่มันช่างเท่มากจริงๆคงจะดีไม่น้อยถ้าข้ามีอาวุธรับสวงสวรรค์บ้างเหมือนกับเขา ศิษย์พี่สี่ถ้าหากในกล่องใบนี้มีสมบัติที่ใช้ควบคุมพวกเราทั้งหมดอยู่ศิษย์พี่ยังคิดจะเปิดมันอยู่หรือเปล่า ช้าก่อน ศิษย์พี่มีอะไรจะพูดอย่างนั้นหรอ ข้าน่ะสงสัยมาโดยตลอดย้อนกลับไปทำไมพวกเจ้าถึงได้เลือกที่จะทำแบบนั้นกันทั้งศิษย์น้องแปดทั้งศิษย์พี่ใหญ่และก็ศิษย์พี่รองเองด้วย ทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะออกมาจากศาลาจินถิงซานกัน ศิษย์พี่ซีถ้าหากมีคนวิ่งถือมีดมาทางท่านและท่านเองก็ไม่มีทางที่จะต่อสู้หรือว่าตอบโต้ได้เลย ท่านจะเลือกที่จะวิ่งหนีไหมล่ะ ในขณะที่ซืออูหยาพูดเขาก็ได้เก็บอาวุธพัดขนนกไว้ในมือของเขาอีกครั้ง ศาลาจินติงซานน่ะมีศัตรูมากเกินไป นับตั้งแต่ที่สิบยอดฝีมือโจมตีจินติงซานในครานั้นเหล่าชาวยุทธทุกคนก็ล้วนแต่รอให้ท่านอาจารย์สิ้นอายุไข และเมื่อถึงเวลานั้น แม้ว่าศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองจะยังไม่ได้ออกมาจากจินติงซานละก็เมื่อถึงตอนนั้นการจะรับมือกับศัตรูทั้งหมดก็คงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้อยู่ดี ศัตรูพวกนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับฝูงมดแมลงตั๊กแตนหรอก ศิษย์พี่ นี่ท่านเชื่อในท่านอาจารย์มากขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ หุบปากของเจ้าซะ ศิษย์น้องเจ็ดเจ้าน่ะอย่าลืมรากเหง้าของตัวเองจะดีกว่า ข้าไม่โทษศิษย์น้องแปดหรอกที่ถูกเจ้าหลอกลวงแบบนี้แต่ทำไมเจ้าถึงยังไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรคือแสงสว่างอะไรมันคือความมืดมิดแบบนี้ ศิษย์พี่ซี ท่านก็รู้ดีว่าข้าน่ะแยกความมืดมิดกับแสงสว่างได้อยู่แล้ว และท่านล่ะ ท่านจะรู้ได้ยังไงกันว่าในตอนนี้ท่านยืนอยู่ในแสงสว่าง น้อย นี่เจ้า เจ้าอย่ามาพูดเล่นลิ้นกับข้าจะดีกว่า ศิษย์พี่ก็พูดเกินไปแล้ว ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ท่านอาจารย์ก็เคยเป็นคนที่สั่งสอนเจ้ามานั่นแหละคือความจริงที่เจ้าไม่อาจจะโต้เถียงได้ ศิษย์พี่ซีดูเหมือนว่าท่านจะเปลี่ยนไปมากเกินกว่าที่ข้าจะจินตนาการเอาไว้ ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าท่านจะปกป้องท่านอาจารย์แบบนี้ได้ในช่วงเวลาสั้นๆที่พวกเราแยกจากกัน ข้าน่ะไม่เหมือนกับเจ้า ศิษย์พี่ซีในเมื่อท่านต้องการให้ข้าเปิดกล่องใบนี้ข้าก็จะไม่คัดค้านท่านและจะทำตามสิ่งที่ท่านพูด แต่ถ้าหากท่านไม่พูดขอร้องข้าละก็ ข้าเกรงว่าข้าคงจะร่วมมือกับท่านไม่ได้แน่ๆ เอ๋ นี่พวกเขา นี่เจ้ากล้าพูดกับข้าแบบนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ กล้าเกินไปแล้วนะ ศิษย์พี่ทั้งสองคนได้โปรดหยุดเถอะหยุดต่อสู้กันสักทีเถอะนะถ้าหากพวกท่านยังคงต่อสู้กันแบบนี้แล้วก็หุบเขาของข้าก็คงจะต้องแตกเป็นเสี่ยงๆแน่หยุดเถอะ โว้ศิษย์พี่สี่ข้าขอแสดงความยินดีกับท่านด้วยนะที่ท่านสามารถฝึกฝนตัวเองไปถึงขั้นมหาหยวนเสินเจียได้แบบนี้ เจ้ามันเป็นศิษย์ทรยศในฐานะที่ข้าเป็นศิษย์พี่ของเจ้าข้าจะเป็นคนสั่งสอนเจ้าเอง